เปิดภาพปัจจุบัน 7 ดาราคนดังสาวเคยผอม สู่สาวร่างอวบ ไม่ผอมก็สวยได้ จะมีใครกันบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ โบเมลดา นางเอกสาวคนสวย ที่ต่อให้อวบขึ้นยังไง ความสวยของสาวโบนั้นก็ไม่ได้ลดลงเลย โดยเธอนั้นมักถูกทักบ่อยว่าอวบขึ้น แต่เจ้าตัวก็ไม่ได้ซีเรียส เพราะสาวโบเชื่อว่าสาวอวบก็สวยเหมือนกัน เดี๋ยวนี้สมัยใหม่แล้ว คนเสพผลงานและตัวตนนักแสดงคนนั้นที่เผยออกมาให้เห็น สาวโบได้กล่าวเอาไว้นั่นเองล่ะครับ ตั๊กแตนชลดา ที่ล่าสุดได้ออกงานโชว์พลังเสียง ให้แฟนเพลงได้ฟังกันแบบสดๆในงานของดีเมืองแคน จากขอนแก่นสู่เมืองกรุง เมื่อวันที่ 14 กรกฎาคมที่ผ่านมา แต่งานนี้กลับมีคอมเมนต์ของชาวเน็ตที่พากันโฟกัสผิดจุด โดยพุ่งไปที่หุ่นของตั๊กแตนที่ดูอวบขึ้น เสียงแตกเป็นสองฝ่าย แต่ใดๆก็ไม่ได้ลดความสามารถในตัวของตั๊กแตนได้เลย เสียงยังเพราะโชว์ยังปังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยล่ะครับ โฟกัส จีระกุล น่ารักปุ๊กปิ๊กไม่น้อยสำหรับนางเอกสาวโฟกัส ที่โดนแฟนๆทักอยู่บ่อยครั้งว่าโฟกัสเปลี่ยนไปมาก ทั้งนี้สาวโฟกัสก็ไม่ได้ซีเรียสและมีความสุขในแบบของตัวเอง แต่อย่างไรก็ตาม สิ่งหนึ่งที่ไม่เปลี่ยนไปเลย และยังคงเหมือนเดิมแต่ไหนแต่ไร คือไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ก็ได้เห็นโฟกัสเป็นตัวของตัวเอง เป็นน้อยหน่าสาวน้อยแก้มแดงที่คุ้นตา และส่งต่อพลังบวกให้กับทุกคน และที่สำคัญไม่ว่าโฟกัสจะเป็นแบบไหน แต่ความสวยนั้นก็ไม่ลดน้อยลงไปเลย แอนชิลีสกอต สาวงามผู้แหกกฎนางงาม จากสาวเอวบาง สู่สาวร่างอวบ โดยเธอนั้นเชื่อว่าสำหรับผู้หญิงหลายคนกังวลว่าอ้วนเท่ากับไม่สวย เพียงเพราะมาตรฐานความสวยของคนถูกจำกัดความอยู่แค่ความผอม แอนชิลีเห็นว่าค่านิยมของคำว่าสวยของแต่ละคนอาจแตกต่างกันไป ต่อให้เราไม่ผอมก็สวยได้ ขอให้เรารักและเห็นคุณค่าในตัวเอง มั่นใจในรูปร่างของตัวเอง พร้อมกับมั่นใจว่าเราดูแลสุขภาพให้ดีได้ สวยในแบบของเรานั่นเองล่ะครับ ชิวี่เดอะสตาร์7นักร้องสาวเสียงดี ที่ไม่ว่าจะอยู่ในลุคสาวเอวบาง หรือสาวร่างอวบ เธอคนนี้ก็ฉายแววความสวยในฉบับของตัวเอง ด้วยการปรับลุคการแต่งตัวเป็นสาวเปรี้ยวปี๊ดประหลอดแตก เพราะสาวชิวี่เริ่มจากหั่นผมจากสาวผมยาวกลายเป็นสาวผมสั้น เปลี่ยนลุคได้แซ่บสุดๆเลยล่ะครับ อีกทั้งรอยสักสุดเท่ ศิลปะบนเรือนร่าง เป็นอีกหนึ่งสาวไอดอลในการแต่งตัวของสาวๆยุคใหม่เลยก็ว่าได้ครับ บุ๋มปนัดดา พิธีกรรุ่นใหญ่ และอดีตนางสาวไทยปี 2543 หากย้อนกลับไปสมัยวัยละอ่อนเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้ว เรียกได้ว่าความสวยของแม่บุ๋มนั้นเป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาคนทั่วทั้งประเทศเลยก็ว่าได้ครับ แม้วันนี้คุณแม่จะเปลี่ยนไปบ้าง แต่ก็ยังคงความสวยไม่ส่างไว้เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือมีจิตใจที่งดงามมากๆเลยแหละครับ ต้องบอกเลยว่าสวยตลอดกาลจริงๆเลยครับ ปิดท้ายกันที่นาตาลีเดวิส คุณแม่ลูกสอง หากย้อนกลับไปสมัยที่ยังไม่ลาวงการ บอกเลยว่าหุ่นของคุณแม่นั้นเพรียวเซ็กซี่แซ่บเกินต้านมากๆ แม้ปัจจุบันหุ่นของคุณแม่จะดูอวบขึ้น แต่ความสวยนั้นไม่ลดน้อยลงเลย ยังมีโครงหน้าที่สวยเป๊ะเหมือนเดิม และล่าสุดตอนนี้คุณแม่กลับมาดูแลหุ่นด้วยการปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ คาดว่าคงได้เห็นคุณแม่กลับมามีหุ่นที่เฟิร์มเหมือนเดิมแน่ๆเลยแหละครับ ไม่พลาดข่าวสารเรื่องราวใหม่ๆ จากทาง 108 Story อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ